สวัสดีครับพบกับDooiduY Storyนะครับ วันนี้DooiduY Storyกำลังจะพาทุกท่านไป อ่อยปลา หมายเด็ด 120 ไร่นะครับ ปลาประมาณ 300,000 ตัวเฉพาะปลากระโห้กับปลาบึกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป เตรียมของเตรียมของ
ฟองบอกกันครับ
น้องโก้เตรียมพร้อมบักอย่างขนาดเลยนะครับ ไปบ่อเชียงเหียนได้ปลาจากตัวบนนี้
ไปเบิ่งเขาสิ
นี่แหละครบแต่ตกได้บ่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่ง
เดินเดินเดิน ดูหมายก่อนนะครับดูหมายอันนี้
ไฟแรงสูงเลยดิ
ประมาณ เฉพาะตรงนี้ประมาณ80 ไร่นะครับ
น้ำลึกป่ะครับ
อยู่ประมาณ 4 เมตร
น้ำลึกประมาณ
5 เมตร
4-5 เมตรนะครับ เจ้าของบ่อ มีปลากี่ตัวนะครับ
ประมาณ17ตัวนี่แหละ
จัดการสร้างบ้าน ตกก่อนนั้นวะนี่ ตกก่อนจังอ้อย จัดไป เซียนโก้นะครับ
แต่ว่าบ่ดูดอกบ่กินบ่กินบ่กินดอกมื้อแรก ปกติให้อาหารบ่
บ่
เซียนโก้ปลาเมือน
เห็นขาวๆลอยอยู่บนนั้นน่ะปลายๆนั่นน่ะ
อ๋อไกลๆพุ่นนะครับ
นับแต่ปลากระโห้กะ200,000 ตัวแล้วก็ บ่ต้องนับปลาอื่นเลย
ปุ๋ยม้าเนี่ยเราบ่โทษเบ็ด โทษเบ็ดโทษแหย่โทษไม้
ก่อนอ่อยเราก็ ลองหมายกันเลย นั่นบอกว่า
นี่
เผื่อฟุกเผื่อฟุก <laughs> อาศัยความฟุกอย่างเดียว อ้อยอ้อยอ้อย
เดี๋ยวเนาะ
มีหลายอันอยู่ อุ้ย หลายโพดติ หลายอีก หลายโพดก็ให้เพิ่นขอทำมาอีก ให้มันเต็มกระสอบเลย มันบ่หลายดอกโก้ ยัดขึ้นมา หลายปะเนี่ย
หลาย
ปลาขึ้นวะ
นี่สุกเลยนี่
กันยาวสองสามกวนเลย เดี๋ยวนี้ลงเฉยนะ
ครับ
ใส่หินลงไปก็พอดีตัวนั้น มาอีก
นั่นแหละ เดี๋ยวปลามันลากแล่นไปทั้งพุ่นเลย
อู้ ลากอันนี้ขึ้นกัน บ่เอาดอกครับ
จะร่อนหมายไปเลยเนอะ
บ่หมายกัน
เอาเรือลง เอาเรือลง ไป มั่นใจบ่ว่ามันระบายได้ น้อยโพดบ่โก้
อีออกอยู่แล้ว
โอ้ ครับ เซียนโก้โชว์หุ่น
เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวสิถอดกางเกง เดี๋ยวลงน้ำแม่งอัน
ตอนเอาตอนนอนเลย ส่งคลิปไปในกลุ่มไลน์นักกีฬา
โอ้
บ่ต้องลงกลุ่มดอก
ไปแล้ว ไปแล้ว
ขึ้นไอ้นี่นะ ยูทูบ
เอาลงยูทูบได้แล้วเนี่ย
โอ้ หม่องนี้ก็ได้ตัวนี้
ไหวบ่โก้
เดินนิดเดียว
เอาอันนั้นไปบ่ เอากระติกไปอีกบ่ ยามตัวคว่ำ ตัวเอาอันนั้นลงจังใดบ่เนี่ย
บ่รู้ว่า
หนักเด้
มันบ่จมดอกอันนี้
จม
ฮะ
จม <laughs> เอาเคยแล้ว ไหวบ่นี่
ฮอดไป
บ่ อีกประมาณครึ่งหนึ่ง เอาใกล้ๆนี่ก็ได้มั้ง เอานี่ละ ไว้ใส่ก็ได้ดอก เอาเลย
อยู่บ่ล่ะ
<laughs> เฮาก็ไปแบบตัวนั่นแหละมื้อนั้น <laughs> ได้ปะ
เอาลงยังไงวะ
ดึงหูมัน มันบ่จมดอกกันนั่นดำๆจัก
จมบ่
<laughs> จมดิกู
ฮะ
จมดิ คิดว่า
กูสิขี่จอร้อนแล้วสินะ
ว่ามันไก่เข้ามาไก่เข้ามาเลย
เอาใกล้ๆเลยเอาใกล้ๆนี่ละ
ลงไก่เลยวะ
รอบใหม่รอบใหม่ <laughs> รอบแรกไม่สำเร็จนะครับ ไหววะ ถ้าตัดข้างล่างไม่ได้ก็ตัดข้างบนเลย
โอเค
อ่อยปลาท่ามกลางความมืดกลับมาแล้ว <laughs> นักประดาน้ำ โอ้สุดยอดสุดยอด